โลสวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supermaker ของน้อนแพทนะคะ วันนี้มากับการแต่งตัวใหม่ด้วยนะอันเนี้ยมีใครรู้หรือยังอ่ะ มันเขาแจกฟรีอยู่นะคะตอนเนี้ย มันต้องเขียนว่าอะไรนะ Roblox อะไรนะ EDU ปะ2010นะคะ มันจะแจกเจ้าเนี่ยฟรีมาให้ ให้ย้ำอีกทีไหมต้องเห็นว่า Roblox EDU ไหมคะ แล้วก็2021 2021ดิ พูดผิด มันก็จะแจกเจ้าตัวนี้มาให้นะ ทีเนี้ย เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวพิมพ์ให้ระหว่างตัดคลิปแล้วกันเนาะ ไม่รู้ทันหรือเปล่า แต่ว่าแพทเพิ่งรับมาวันนี้นะ ก็น่าจะทันอยู่แหละ ถ้าแบบคนมาดูวันนี้แล้วกดรับเลยอะ แต่ว่าวันนี้เราจะจ้างพนักงานเพิ่ม จ้างสตาฟเพิ่ม คนนี้เขาแค่คิดเงินเร็วอะ แต่ว่าเดี๋ยวอีก8นาทีเขาจะ refresh ให้เราใช่ปะ ตอนนี้ถามว่าตอนนี้จริงๆพนักงานเพียงพอแล้วหรือยังก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวพอเราเขาเรียกว่าอะไรนะ พอเราขยายพื้นที่เพิ่มไปอีกอ่ะ โอ้มันก็ไม่เพียงพออยู่ดี แต่ทีนี้เราจะขยายไปทางซ้ายหรือทางขวาดีอ่ะ นะ เนี่ยทางซ้ายมันก็ ว่างอยู่ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวทางขวา ก็ว่างอยู่เหมือนกัน แต่อันนี้เราไปตรงกลาง ขยายขวาดีไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ Potato Chip ขาย Potato Chip ได้5อัน ได้เลย Potato Chip เรายังไม่มี Potato Chip ใช่ไหม มันฝรั่งมีแค่เลย มันก็ Potato Chip นี่หว่า มันไม่มีคนซื้ออ่ะ เราต้องซื้อมาใส่อีกอันนึง ขยายพื้นที่ก่อนดี ขยายซ้ายขยายขวาดีอ่ะ ขยายขวาร้ายซ้ายดี งั้นขยายขวา เพราะคนมันจะมาหนักทางขวาเนาะ ขวาร้ายซ้ายดี ขยายขวา ขยายขวา แล้วเราก็จะไปซื้อของมา ปึ๊บ potato chip ใช่ไหมจ๊ะ ไหนจ๊ะ ไหนจ๋าด้วยนะ ไหนจ้า ไหน อัน อ้าว นี่ไง นี่ ซื้ออีกหนึ่ง มันจะได้ดูแบบเป็นโซนเดียวกัน ของเหมือนกัน ช่วง เรามีพนักงานคิดเงิน 3 เครื่อง พนักงานเติมรถเข็น เยอะเลย เพราะว่าตอนแรกพนักงานรถเข็นเรามันไม่เพียงพอ อันไหนที่เรายังไม่มีนะ ชีสมีแล้วใช่ปะ แต่อันเนี้ยซื้อพออยู่ ปะ อันเนี้ยพออยู่ แล้วก็ restock นี่ไง เรามีเครื่อง restock แค่อันเดียว ก็เมื่อกี้คือมันเครื่อง restock นี่หว่า เขาก็เขียนอยู่ว่า restock เขาคือใครอะ เมื่อกี้เจอคน น่ะ อะไร visit auto player เราต้องไป visit ต้องไปเยี่ยมเหรอคะ เยี่ยมใครก้น เติมตรงไหนก็ไป เราเติมตรงนี้ให้ คนรอคิดเงินแบบเยอะมาก ต้องมีปรากฏการณ์ทิ้งรถเข็นแน่เลยอะ ทำยังไงดี นายไม่ต้องเติมแล้วรถเข็นนะเดี๋ยวเราเติมให้ นายไปเติมของ เราจ้างพนักงานอีกคนนึงแล้วกันนะ คนนี้น่าจะโอเคนะคะ พอหรือเปล่าเงินอะ พออยู่ เริ่มงานเลยค่ะ เริ่มงานด่วนๆเลยนะ ช่วยกันช่วยกัน อันนี้คือ market เขาว่า อุ้ย ทำไม market เล็กๆของเขาแต่แบบ เขาจุของได้เยอะจังเลยอะ ในขณะที่แบบของเรานี่ market ใหญ่มากเลยนะแต่แบบ แกมันโล่งๆมากอะ หรือเราไม่ควรซื้อเพิ่มวะ เรากดไลค์ มาไล่กดไลค์ชาวบ้านเขา เป็นไง เราต้องไปหากดไลค์ชาวบ้านเขานี่ไงแบบผูกมิตร make friend คือที่ของเราคือแบบว่า มันแค่ใหญ่อะแต่โล่งมากเลยนะในขณะที่แบบของคนอื่นอะ คือไม่ได้ใหญ่นะเล็กๆแต่แบบ แก มันดูแบบ คุ้มค่าใช้พื้นที่คุ้มค่า แต่ของเราคือแบบ ไม่คุ้มค่าเลยจ้า sell แอปเปิล5ชิ้นได้เลย ดูเป็นคนใช้พื้นที่ไม่คุ้มค่าไปเลยอ่ะ นี่เป็นการแบบ ย้ายเพื่อ renovate ใหม่ ลูกค้ายืนงง แก ฉันจะซื้อ แกมาย้ายของฉันทำไม ทีนี้ก็จะใช้พื้นที่คุ้มค่าหรือยัง ยังไม่คุ้มค่าพอ เดี๋ยวนะ เราจริงๆแล้วถ้าอยากให้คุ้มค่าจริงๆเราไม่ควรเว้นเลย เว้นทำไมเนี่ย ไม่ดีเลยนะ พูดถึงการไม่เว้นมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เราจะได้เห็นว่าเรามี อะไรที่แบบ เรามีอะไรแล้วบ้างอ่ะ อย่างตอนแรกไอ้เจ้า teddy bear แล้วก็คิดว่ายังไม่มีนะ แต่สรุปคือมันมีแล้วนะ มีนะเว้ย ไม่ใช่ไม่มี แต่เราคิดไปเองว่าเราไม่มีเพราะเราไม่เห็น เนื่องจากไปได้ไอเดียจากบ้านข้างๆมาว่าเฮ้ย เขาทำประมาณนี้แล้วมัน ดูดี เราก็เลยแบบ ก๊อปปี้ซะเลย เฮ้ย ใช่เหรอ ก๊อปปี้มาซะเลย อันนี้เราก็จะได้ขยับนิดนึงเพื่อที่จะ ให้มีพื้นที่ เพิ่มหน่อยเนาะ เพราะว่ามันไซส์เดียวกันไง ก็ unlock ลูกค้าใหม่ไปด้วยเลย ทีนี้เราก็จ้างพนักงานเพิ่มได้อีก1คนนะคะ แต่ว่า อันนั้นพนักงานคิดเงินเนี่ยมัน <laughs> ถ้าเราลอง refresh ดูอะ ปึ๊บ มีคนที่คิดเงินเร็วๆไหม คิดเงินเร็วๆ ไม่มีเลยอ่ะ มีแต่พนักงานธรรมดา เราลอง refresh อีกหนึ่งรอบ คนนี้น่าโดนอยู่นะ เนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อเคาน์เตอร์ดีๆ 1อัน หันหลังให้กันอย่างเงี้ย ได้ไหม แล้วเราก็จ้างคุณคนนี้เลย เงินพอหรือเปล่า เหมือนจะไม่พอนะ อ่ะ พออยู่ เอาล่ะ คุณคนนี้ก็มาประจำเครื่องนี้เลย เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เราน่าจะวางคู่กันได้อยู่นะ อันนี้ก่อนหนึ่ง แล้วก็ซอสเซจ คู่กัน วางคู่กันไปก่อน เพราะว่าเงินไม่พอซื้ออย่างละ2 ก็ต้องซื้ออย่างละ1 ก็เอาไปวางคู่กันเนาะ กลับมา quest เสร็จสมบูรณ์แล้ว เป็นไง easy มากๆเลยนะ ไป ทีนี้เราก็จะมาวางยาวต่อจากตรงนี้เลย เพราะว่าแผงน่าจะ ขนาดเดียวกัน ขนาดไม่ได้ใหญ่ ไซส์เดียวกันเลย ทีนี้เราก็จะได้ลูกค้าหน้าใหม่เพิ่มด้วย ได้เป็นคุณแบทแมนกับ ใครนะเมื่อกี้ พันผ้าโพกหัว ทีนี้ level up แล้ว level up ก็จะเป็นเครื่องนี้แหละ อันนี้เครื่องนี้เท่าไหร่ เครื่องนี้1 ล้านเลยนะ Cashier Quickly เอาอันนี้ไปลองดูก่อนอันนึงแล้วกันเนาะ อาจจะ quick กว่าเดิม quick กว่าเดิม แหละ มันเร็วขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะ ทีเนี้ยจะเปลี่ยนกับเครื่องไหนดีล่ะ เครื่องนี้ไหม ฮัลโหล เราขโมยเครื่องเธอ เธอไปใช้เครื่องนั้นแทนก่อน เราขโมย คามุยเครื่องเธอ เธอใช้เครื่องนี้ไปก่อนนะ ชึบ ยืนที่เดิมเลย บล็อกของเล่นเหรอ อยู่ไหนนะ นี่ยังไงล่ะ การเลย แล้วก็เอา ชักติดใจเจ้าเครื่องนี้แล้วอ่ะ มาคิดเงินเร็วขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ซื้อ คิดเงินเร็วขึ้นมากจริงๆ ทีนี้เราจะ sell ละกัน เพราะว่ามันลบพื้นที่ sell เพื่อที่จะเอา เงินคืน ถูกต้องค่ะ sell เพื่อที่จะเอาเงินคืน ถึงจะได้คืนไม่เยอะก็เหอะ แต่ว่าดีกว่ามันรกช่องไง แต่แพทว่าการที่เรา มีจุดจอดรถเข็นแค่จุดเดียวอ่ะ มันดีกว่านะคะ เพราะว่าในการที่เรามีจุดจอดรถเข็นหลายจุดเนี้ย ลูกค้าจะเอาไปจอดหลายๆที่ใช่ปะ แล้วทีเนี้ยพนักงานเราจะวิ่งมั่วไปหมด อ่ะ น้องแฟง เขาเข้ามาใน market เราได้ยังไงอ่ะ ก็ น้องแฟงเติมของให้หน่อยสิ น้องมาเยี่ยมตอนกำลังอัดคลิปนะ อันนี้แพทไม่ได้ stream นะ นี่อัดคลิปนะคะ แต่เหมือนน้องเห็นแพท on อ่ะ เฮ้ย พี่แพท on นี่หว่า on ทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ย on ไม่เห็น stream เลยวะ อย่างเงี้ย ไม่ได้ stream ไง เอาล่ะ ทีนี้พนักงานเราก็จะมีแต่ สีฟ้ากับสีเขียว ยกเว้นนายคนนี้ไว้คนหนึ่งแล้วกัน <laughs> ยกเว้นน้องไว้คนหนึ่ง ยกเว้นน้องไว้คนหนึ่งก่อน แล้วก็คุณลุงคนนี้ น่าจ้างไหมคะ คุณลุงคนนี้เขามี move มี skill move รถเข็น เร็ว ระดับ rare 2 ดาว ได้3คัน จ้างไหม จ้าง จ้างสิ แล้วก็เอาน้องคนนี้มาออกไว้ก่อน แล้วก็เอาคุณลุงคนนี้เข้าไปแทน เป็นไง ทีนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ไปทำอะไรกันหมดเนี่ย เติมรถเข็นอยู่อย่างนั้นเหรอ พอจ้างคนแบบเข็นรถเข็นมาเยอะๆ ก็คือน้องจะเข็นรถเข็นกันอย่างเดียวเลย เติมของด้วยแม่หนู วันนี้ถือว่า ซุปเปอร์เราก้าวหน้ามากๆเลยนะ ก้าวหน้ามากๆเลยนะ เติมของกันไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้คือ โอ้โห เราคือแบบ อันดับที่แบบ 9 9 9 9 9 9 9 9 9 ไม่ติดอันดับใดๆทั้งสิ้น อ๋อ นี่คืออันดับกดไลค์เหรอคะ ไม่มีใครไลค์ให้เราเลยไลค์เท่ากับ0นะ อันนี้คือลำดับอะไร Customer คือลำดับลูกค้าเหรอ อ๋อ อันนี้คือลำดับเลเวล ว้าว คนอื่นเขาไปลำดับเลเวล200กันไปหมดแล้ว ในขณะที่เราแบบ12 เรายังเหลืออีก2 shelf นะ สำหรับเลเวลนี้ที่เรายังไม่ได้ซื้อเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ คลิปวันนี้ถึงจะจบได้ด้วยดีนะ เพราะเหลืออีก2 shelf ที่เรายังไม่ได้ซื้อเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราต้องไปซื้อเพิ่ม เราต้องไปต่ำ ต้องไปต่ำ นะ เพราะปกติ market เรานี่ลูกค้าเยอะอยู่แล้ว เจอน้องแฟงอีกแล้วอ่ะ น้องแฟง เดินตามขี่หลังน้อง มันน่าจะให้เราช่วยกันได้เนาะ แบบเติมของให้ใน market เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อยากให้เติมของได้ ช่วยกันเติมของใน market เพื่อนอะ ซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน ขาดน้องปลา ไปวาง น้องแฟงเดินเลือกของใหญ่เลยอะ สำหรับ market เราถ้าจะดูจากมุม ถ้ามองจากมุมเนี้ย น่าจะโอเค โล่งอยู่ดีอ่ะ เพราะตรงนี้มันโล่งไง เราต้องไปยืนอยู่แค่ตรงนี้เว้ย เราจะไม่เห็นว่ามันโล่ง ถ้าเรามองจากตรงนี้มันจะไม่โล่ง ถ้ามองจากตรงนี้มันจะดูว่าเราเก่งมากเลยเว้ย เราแบบบริหารจัดการพื้นที่ได้แบบไม่โล่งเลย ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ สำหรับใครอยากดู stream สดๆ Roblox แต่เป็นเกมอื่นที่สามารถเล่นกับลูกเพจได้นะคะ จะ stream ผ่านเพจ Catslave นะ แต่สำหรับการทำเป็นคลิปก็จะลงใน YouTube เหมือนเดิมนะคะ บางคลิปอาจจะดูดมาจากในเพจด้วยนะ แล้วก็มาตัดเอานะคะ บางคลิปนะที่มันดูดได้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ Facebook สามารถให้ดูดได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีคือแบบ ลงในเพจอ่ะ มันจะดูได้แค่คลิปมันจะอยู่แค่ 14 วันนะ ไม่ว่าจะเป็น stream สดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาเปลี่ยนกฎใหม่ปะ stream สดมันจะอยู่ได้แค่ 14 วันปะ หลังจากนั้นคือเขาจะลบทิ้งนะคะ ส่วนมากแพทก็เลยจะมาลงคลิปใน YouTube แทน แล้วถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องแพทก็จะย้ายมา stream ใน YouTube แทนเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเกมอย่าง Roblox เป็นเกมแบบตอนแบบไม่ยาวมาก เล่นจบในรอบเดียวกันหรือใน stream นั้นเราจบได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแพทก็จะ stream ในเพจเหมือนเดิมนะ เพราะในเพจทุกคนจะสามารถดูได้ง่ายกว่า ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะ โอ้เดี๋ยวเราต้องไปป่วนน้องแฟรงค์ เป็นการแถมเครดิตท้ายคลิปแล้วกัน บ้านน้องแฟรงค์อยู่ไหนนะ หาแหล่งก่อน อยู่นู่นแน่ เอาล่ะ ขี่รถไป เหนื่อยใช่ไหมล่ะ นายเหนื่อยใช่ไหมล่ะ แต่เรายืนเชียร์เป็นกำลังใจให้นายเอง เดี๋ยวนะ มันพิมพ์แค่ dance เฉยๆหรือ dancer อะคะ ถ้าเต้นอะ แบบนี้มันเต้นได้หรือเปล่าอะ dance เฉยๆใช่ปะไม่ใช่ dancer ใช่ไหมคะ <laughs> มาป่วนเขาอะ ป่วนเก่ง อันนี้จะเป็นโบกมือใช่ไหม เออ bye bye ทุกคนนะคะ มันโบกมือแป๊บเดียวเองอะ เต้นนานกว่าอีกใช่ไหม เออ เต้นอยู่นานกว่า เต้นจนกว่าจะปิดคลิปเลยแล้วกัน มันมี dance กี่ท่า dance สองปะ มีปะ เออ มีอยู่ โอเค อันนี้มาปิดคลิปที่ร้านน้องแฟรงค์นะ ที่มินิมาร์ทของน้องแฟรงค์นะคะ ที่กำลังจะเติบโตตามเราไป นายก็จะเหนื่อยหน่อยนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ จนรับชมมาจนถึง end credit ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ วันนี้ทุกคน บ๊ายบายนะคะ